สวัสดีครับพี่น้องตื่นแล้วครับตื่นแล้วกำลังอาบน้ำอาบในกันนะครับอยู่บ้านน้อยจานร้อยสิออกเดินทางสามร้อยกว่ากิโลนะครับจากเขมราชอุบลพุ่นละครับปลายทางอุดรธานีแต่ว่าก่อนอื่นให้เด็กน้อยอาบน้ำก่อนทหารอาบน้ำคนละห้านาที ผู้ใดอยู่ในห้องน้ำเบล อ่าโดโดนั่งถ่าอาบน้ำแล้วสิลงไปบอกพ่อใหญ่ก่อนพ่อใหญ่ทวดนะครับสิไปอันจุดธูปบอกเพิ่นว่าบ่ได้ส่งสการเพิ่นลงปลามื้อนี้ล่ะพี่น้องภาษาบ้านเฮาเอิ้นลงปลาเนาะ นะครับเพิ่นก็บ่ได้เข้าป่าดอกเข้าวัดนี่ละนะครับ จุดของฟ้อนคือเก่าเลยล่ะนะครับเดี๋ยวสิลงไปจุดธูปบอกพ่อใหญ่โอ้ยเนาะงานพ่อใหญ่ก็บ่ได้อยู่บ่ได้ส่งสการเพิ่นซ้ำนี่ล่ะ ภารกิจ นะครับลูกหลาน ได้ส่งซ้ำนี่ล่ะนะครับเอาบ่เป็นหยังดอก ลูกเต้าเล่าอ่อน ลุงป้าน้าอาหลายอยู่ดอกอยู่บ้านนี่ให้เพิ่นส่งสการกันเดี๋ยวสิลงไปบอกพ่อใหญ่พาเด็กน้อยไปกินข้าวนำนะครับออกเดินทางพ้อกันมื้อแลง อยู่ทางอัน อุดรธานีพุ่นล่ะอำเภอเมืองนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่บ้านหลังน้อยนี่ล่ะนะครับ เอาเดี๋ยวสิพาน้องๆลงไปกินข้าวไปจุดธูปบอกพ่อใหญ่นะครับช่วงบ่ายพุ่นล่ะเพิ่นจังสิเคลื่อน อ่านศพลงไป ทางวัดนะครับอาจารย์ร้อยกับสิพาน้องๆเดินทางไปอุดรนะครับเนาะไปไปกินข้าวเฮาอาบน้ำเร็วๆด่วนๆจวด โอ้ย สลับพ่อใหญ่ โอ้ยเพิ่นสันเพศแล้วแต่โดนละตัวนี้ บอกพ่อใหญ่ก่อนบาดนี่โอ้ยสิได้ไปล่ำได้ยายเอ้ย สิได้ไปล่ำแล้ว อุดรพุ่นน่ะก็เลยสิออกเดินทางก่อนบ่ได้ส่งพ่อใหญ่เด้นี่สิมาจุดธูปบอกเพิ่นก่อน เอาผู้อยู่กัด
ว่าตัวมาหาเงินหาคำเนาะไปหมอลำก็ต้องงานแล้ว
เนาะยาย
สิได้กินได้ยา
เอาพ่อใหญ่เอ้ย
คณะหมอลำยาและคณะหมอลำ
แม่นแม่นยายแม่ก็สิไปล่ำนี่ล่ะมื้อแลงนี่ จุดธูปบอกพ่อใหญ่ก่อนบาดนี่เอา
คณะรถเพชรมันแผงบ่ ยาแล้วไปเพชรมันแผงเนี่ย เออ บ่นะมันก็ไปเพชรประแพงตัว นี่
เจ้าหน่อย
เจ้าน้อยเพชรมันแผงมาได้
เพชรลำเพิ่นครับเพชรลำเพิ่นโอ้ยเนาะ
แต่ตะกี้กูอยู่เพชรมันแผง
ครับก็ออกแต่พุ่นกับมาพี่นั่นล่ะ
ไปเรื่อย
อืมแม่ใหญ่ <laughs> เอาเด้อพ่อใหญ่เด้อ หลานบ่ได้ไปส่งมื้อนี้สิออกเดินทางไปลำหาฝากยายนี่ล่ะให้ยายไปส่งเนาะ อืม
ได้
พ่อใหญ่ทวด
คือพ่อใหญ่
ยายทวดไปส่ง
ยายจอดไปส่ง
อืม
วางกับคืออยากไม่ง่าย
มีเวียกมีงาน มันหมันมาไล่มาลองเด้อปู่ทวดเด้อ
อยู่ดีไม่แห้ง
ครับผม
เจริญเจริญหาเงินหาคำของของ
สาธุ สาธุ
ลำลำยั่วๆ
ครับผม
คุณจะผู้หายผู้หักผู้หอม
สาธุสาธุเอา เอาไหนหน่อยบอกว่าอันเหมาของหวานเดี๋ยวสิเป็นเจ้าภาพของหวานเด้อสันดอก นั่นละบ่ได้ใส่ผ้าขาวใส่ระบุมื้อเช้านี่
ใช่แล้ว
มื้อเพี้ยนก็ใส่บ่ ของหวานแต่ว่าจักบาทเดี๋ยวสิให้
ห้องย่างห้องย่างนั่งอยู่บ่
อีหน่อยดอก หืม
ห้องนั่งอยู่บ่
อืมอืมให้มันสั่งให้ก็เลยว่าสิเป็นเจ้าภาพของหวานเอาสันดอกอืม
เขาก็จ้างไงก็มาเฮ็ดของหวาน
จ้า
แบบนี้แล้วไปก็เป็นกับผาดเขาว่า
ผมนี่ละ
บ่
เอาโอเค
เออ
พอได้อยู่นำเอา
ไปไป
ดูแลรักษาสุขภาพ
จ้าอยู่
มือมือใดก็แจกเขาเก็บลูก
บ้านหู
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่มาเรียนอยู่อันปทุมราชนี่ก็สิแวะมาอีกคือเก่า คันมันมาทุ่ม
เครื่องคุกว่าฮักคุกงะ
คันบ่ทุ่มกะแล้วงานวันที่เสาหกเรียนอยู่บึงกาฬกะสิว่างจังสิกลับมาบ้านจังบอก
แค่เดี๋ยวโทรถามเขาเอา
เทื่อจะเฮ็ด เออเทื่อจะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็จังสิได้เฮ็ดนำ
เอองะงะ
เออ หมายถึงว่า
นี่งะ
เขาสิไล่เขาสิไง
ว่าจะปงแบบก็จะ
อืม
งะค่อยงะ
คันบ่ฟ้าวให้หลังวันที่เสาหก คันบ่ฟ้าวหลังวันที่เสาหกจังเฮ็ด เออคันฟ้าวก็มันสิจ้อ
ว่าก็จะได้ยินว่าก็จังว่าสามคืนก็เฮ็ดได้
เออก็ยังว่านั่นล่ะ
ก็ว่าเอาสามคืนแต่สามคืนเออ
เออสามคืนจังแจก
สามคืนนั่นล่ะหมายถึงว่าคันมันคันมันฟ้าวคันมันบ่ฟ้าวก็เลื่อนไปซะก่อน หลังวันที่เสาหกเสาเจ็ดเสาแปดพุ่นน่ะ
เพราะว่าจะน้อยเป็น เพราะว่าย่านมันอังเทียบนตกมาก็จะไปใส่มันเบิดก็
บ่ผ่านได้ชุ่มใหญ่
จ้าจ้าโอ้
มันนี่ก็สามคืนเอาโลดแจกนั่น
แต่ชุ่มใหญ่เด้อเขาขับรถไปตามที่ถึงท่านนะครับ
ครับครับเออเอาเอาเอาตามสะดวก
ก็ยังงา
เนาะยาย
เออ
คันคันกลับมาท่านก็สิได้มาเพราะว่าวันที่เสาสี่เหรียญอยู่ปทุมราช
อะไร
เอา เอาสั่นละ สิไปบวชซี่บวชเนียนเนาะบัดนี้เนาะ
การงาน
บวชจู
แจ้งอ่ะ
ครับผม
นี่เอานี่อันขันขันหาแม่ซี่กับผัวนั่นกับขันหมากพ่อทานอยู่นี่
กินข้าวก่อนสิย่าง ครับ ครับผมสาธุครับยาย
จะเรื่องจะเรื่อง
ครับผมครับผมไป
เออนี่ล่ะปัจจัยอยู่ในนี้
ยายครับ
อันนี้ล่ะให้พ่อทาน
เอาดูแลทั้งนี้เด้อ สิได้ออกเดินทางไปล่ำอุดร บัดนี้กลับมาวันที่เสาสี่ขันเพิ่น สิแจกข้าวก็จังสิมาอีกเทื่อนึงเนาะเอาสั่นละไป ฮาย ส่งปูทวดนะครับพี่น้องบ่ได้อยู่น้ำเพิ่นแล้วอยากน้ำงานน้ำการคือว่านั่นล่ะ ก็บอกยายบอก พ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกพ่อลุงแม่ป้าบอกลูกบอกหลานแล้วล่ะ นะครับเบิ่ง นี่ ครับพี่น้องเอา นี่ล่ะพี่น้องพ่อใหญ่ นะครับพ่อใหญ่ทวด ครับ ไปหากินข้าวก่อนเสร็จละดีโดครับเบล นั่งถ่ายอยู่ข้างนอก <coughs> ว่าแม่ขาวบ่ในบวชแล้วบ่นี่ บ่โอ้ว่าท่านบวชสู้ในตัวสั่นโอ้ <laughs> ว่าท่านบวชสู้ในเอ้าพ่อเฒ่าตัวเนี่ยนะครับพ่อเฒ่าครับ สู้ลูกสาวได้ว่าหั่น ว่าด่าตีคิ้วยกยก ให้เป็นอยู่บ่ลูกเขยนั่น อีหลีได้เออเจ้าอย่าคิดตัวก่อนได้พอแท่งเจ้าใส่โปดได้บ่เนาะ <laughs> กินข้าวแล้วบ่ เออกินแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันก่อนบัดนี่พี่น้องจังสิออกเดินทาง เอ้าสวัสดีครับว่าบรรยาแก้วตัวเนี่ยโอ้เอออ่าอยู่บ้านก็บ่ถือความระบาดนี่เอากินแล้วแม่ เจ้าแก้วเจ้าเก้าอี้คอยไปเฮ็ดหยัง เว้ยเนาะ กันเว้าน้ำแน่แล้วเก้าอี้เขาหนีโลดมาสั่งแต่เนาะ เอากินกิน ใส่ละน้ำเย็นอยู่ใส่ละ
น้ำเย็นบ่
เออ
เดี๋ยวไม่ได้แก้ว
โอ้ขอบคุณครับพ่อใหญ่แก้วครับผมขอให้ผมมีความสุขครับพ่อใหญ่แก้ว เอากินกิน ใส่ละของหวานบ่ยังบ่เจ้าภาพของหวานคือบ่ได้กินเจ้าภาพวะ <laughs> เจ้าภาพของหวานคือบ่ได้กินอันของหวานวะ เบิดเลยติของหวานนี่ แม่ครัว ฮะของหวานบ่ยังเลยติของหวานนี่ โอ้ยอุตส่าห์เป็นเจ้าภาพของหวานบ่ได้กินจะค่ำเลยวะ เสียดายเด้ควายน้ำตาลมาซะนะ <laughs> ใส่จังหันใส่เพชรแล้วเอาแล้วแล้วบ่เป็นหยังดอก ใส่จังหันใส่จังเพี้ยนเรียกกันแล้วละละ อืม ไปกินข้าวก่อน สิออกเดินทาง เจ้าน้อยก็สิเคลื่อนขบวนแล้ว เคลื่อนขบวนลง ไปวัดพุ่นละโอ้พี่น้องอยู่ตั้งนอกก็เต็มอยู่พุ่น นั่งเศร้าน้ำผมใหม่ผมไหลแดดมันฮ้อน อืม เอากินข้าวเฮ้า กินข้าวจะออกแล้วนะโอ้พ่อจะแก่รอน้ำมาให้ดีขนาดเลยวะ มีแปดหาปะ อายุพ่อใหญ่เนี่ย
เหลือเหลือใบเดียว
จักใบ ใบเดียวก็เอาใบเดียวละ อ่า
เอาถามเรื่องหน่อยผู้คนน่ะ
ถามพี่ยัง
แปดหาไอ้เจ้าอีกว่า
บอกว่าคอยเอาน้ำเจ้านี่ไหม
บอกมันมีใบเดียว
ไปใบเดียวก็เอาตัวเฮ็ดได้ไหนจ้ะนะ
ก็อยากขาย
เอาใบเดียวก็สิบ่ขายซะมาเด้อ
บอกก็อยากขายแล้ว
แปดห้าอายุพ่อใหญ่ทวด นะครับนี่รุ่นน้ำกันพี่น้องบ่แม่นให้งมง่ายเด้อนะครับ ให้เป็นวิทยาทานในการรับชม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไปเอามาให้ส้มอีก
ฮะบ่ให้เราขายอยู่บนก้อนพ่อใหญ่เราก็กินข้าวอยู่ บ่เฝ้าดอกอืมขอสิเลียนหนีจากเจ้าเจ้าให้ก่อนแล้ว มากินข้าว
ครับผมเอาเลยครับ
อ่าหลวงตา คันไปบวชเป็นหลวงตาได้ด้วยมึงนี่
ครับครับ
มีบ่ล่ะ บ่มีใบเดียวเนาะ โอเคเดี๋ยว เงินขออยู่ในรถจังไหนวะเจ้ารอขายสักวันก็ได้ขอกินเขากันขอบคุณครับ ได้ละพี่น้องครับแปดห้าเด้อ เลขอันพ่อใหญ่ โอเคจบเกมกินข้าวลุยเฮ้าพ่อกันอุดรธานีครับสวัสดีครับ โอ้ยฮ้อน